น้องไม้ เอ็งลองกินได้ไหมลูก ฮะ ลองกินไม่ได้ เดี๋ยวหาวิธีให้ เดี๋ยวเอาใส่ ก๊อก ก๊อกแบนๆอยู่ไหน เดี๋ยวหาถาดแบนๆให้ เดี๋ยวจะข้าประยุกต์ก่อน ข้าประยุกต์ก่อนนะลูก เดี๋ยวจะประยุกต์ ถาดแบนนี่เหรอวะ ถาดแบนนี้ นี่ อ่ะ เอ็งใส่กินนี่ เนี่ย เดี๋ยวให้ อ่ะ เอ็งกินนี่ลูก นี่ข้าเอาไว้นี่ให้ ข้าเอาไว้นี่ให้ นี่ นี่ได้ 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 กินนี่ได้ นี่นะ นี่นะ เด้อ นี่ข้าวเอ็งอยู่นี่นะ เออ กินนะ กินนะ เดี๋ยวก็ฟักออกลูกละ อีกสินเดียว สินเดียว อดเอา อดเอานะลูกนะ เออ อดทน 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 อากาศเย็นนี่หรอก โอ้ ดีกว่าเจ้าปีใหม่มันน่ะ ปีใหม่มันยังฟักหน้าร้อนเพียงๆ เอ็งหน้าฝน เย็นฉ่ำสบาย อ่ะ นี่ข้าวอยู่นี่นะ นี่นะ เด้อ นี่ เนี่ย นี่นะ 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 ข้าวอยู่นี่นะ ข้าวเอาไว้นี่นะ เด้อ โอเค เจ้าโต้ง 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 พี่ใหญ่นั่นนี่ พี่เบิ้มนั่นนี่นะลูกนะ เฮ้ย ไปดีดกันลูก ไปฮบกัน บ่ต้องฮบกันลูก บ่ต้องฮบโชว์ อยู่ด้วยกันดีๆ มา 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 บ่ต้องตีกันโชว์ ไม่ต้องโชว์ความเก่ง เก่งเพื่อนเดียวกันไม่ต้องเก่ง เก่งกับตัวอื่นนี่เก่งได้ แต่เพื่อนเดียวกัน เล้าเดียวกัน กินข้าวหม้อแกงเดียวกัน ห้ามมาเก่งใส่กัน อยู่ด้วยกันดีๆ เข้าใจไหม อยู่ด้วยกันดีๆ ไม่ต้องมาฮบกัน อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน ไม่ต้องฮบกันหรอก กินด้วยกัน ข้าวหม้อแกงเดียวกันเนี่ย ข้าวพ่อเอามาให้ ต้องรบราฆ่ากัน อยู่ด้วยกัน ฮะ เออ แค่มาเก่งอวดเก่งใส่กัน ฮบกันบ่เอา ครูนั้นไม่เอา นิสัยนั้นไม่เอา เด้อ เข้าใจไหม อยู่ด้วยกันดีๆ ไม่ต้องรบกัน อยู่ด้วยกันดีๆ